โอ้เราเห็ดไม่ได้เปลี่ยนพิกัดเปลี่ยนเป้าหมายนะ เปลี่ยนเป้าหมายไปเก็บยอดตำลึงแทน
โอ้งามด้วยแหละ
เก็บเลยไหม
นู่นน่ะ
นี่โดโดเต็มเลย
เออ เตรียมเลย
เปลี่ยนเป้าหมายแล้ว มันไม่ได้ไม่ได้เห็ดนะ ยุงก็เยอะโพด โมบริจาคเลือดแล้วนะวันนี้ <laughs>
โอ้
ไม่ได้เอาสเปรย์มา
งามโพด
โอ้ยอดสวยยอดสวย เก็บยาวๆเลยใบอ่อนแท้
ต้นผูกไปแล้ว
แกงเห็ดไม่กินละ
บอกโม บอกคุณสามีบอกให้ได้แล้วอาหารเช้า ลุก
ซุปตำลึง
โอ้โม
นี่ค่ะ โอ้ยิ่งลุยยิ่งเยอะ นู่นลงไปข้างล่างยอดชี้โดชี้เดเต็มเลย
โอ้
โอ้กำใหญ่อยู่นะพี่
อืม
เอาละเว้ยต้มจืดวันนี้ ไม่ได้กินละเห็ด กินตำลึงแทน
นั่งรถมาเก็บ
แถว pattaya ไหม แถวไหนแถวแถวจอมเทียนไม่มีตำลึงนะมาเก็บไก่แท้ อืม มันได้น้ำฝนนะอวบอยู่เด้นี่
น้ำค้างน้ำค้าง เด็กยังไม่มา
อืม
มีคนเก็บคือกันมาถึงแล้ว
ป้าเก็บไปก็ปัด ปัดยุง
มาไม่เด็กเนี่ย อะไรเห็ดจะได้ตำลึง แกงได้เหมือนกัน
อืมเจออะไรก็เอาทุกอย่างที่กินได้นะ
โอ้
นี่นี่นี่ ยอดนี้ยังอวบ
ฟองน้ำไหม
มา อวบอยู่เด้ เจอแบบนี้ใครจะไม่เก็บนี่ ยอดเบลอเลย โอ้มันทอดยอด นี่จ้ะ
ถ้าเราไม่เก็บเขาจะหาว่าเราบ้า
ยิงอีกนะ <laughs> เจอขนาดนี้ยังไม่เอานะ เสียงเขาเก็บอะไรกันโป้งเป้งโป้งเป้งฟากขนุน โอ้โหนี่มันทอดยอดนี่ นี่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  อยู่กับพื้นนี่นะคะ อือหือ พี่เปอยู่ข้างล่างได้เป็นกำไปแล้ว นี่จ้ะ ลุยแล้วนะคะ <laughs> ถ้าเราไม่เก็บเขาจะว่าเราบ้านะ <laughs> พี่บอก
เดี๋ยวก็มีพวกมาหาโอ้เขาขายกำละสิบบาทด้วยนั่น
อืม
มาอีก เราขาลุย
นี่มันขึ้นต้นปาล์ม โอ้โหดูปาล์ม ลูกดกอ่ะ นี่ ลูกปาล์ม หลายทลายเลยนะต้นนี้
อุ้ยสวยนะเนี่ย
เออ เดี๋ยวถ้ามันแก่เดี๋ยวชอบเบลอเลย ปาล์ม เสียงพี่เขาอู้ ไม่ใช่เห็ดนะตำลึง โอ้ยอดมันงาม
นานๆได้เห็นนะ
แม่
มันไม่ได้อยู่ทะเลนะเนี่ยมันอยู่ป่า พี่น้อง มันอยู่ป่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ทะเลนะคะ มันดงตำลึงไม่ได้ดงฝรั่งนะเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้เราออกมานอก ออกมานอกดงฝรั่ง
โอ้ยขี้เหล็ก
เอาไหม นั่น สอย
โอ้ งาม แต่มันรก เอาไม่ได้ สูงเกิน
ชอบชอบเสียงพี่เปถ้าเจอเห็ดนี่คงจะฟินกว่านี้นะอู้
ปัดปัดปัด
มันขึ้นไหม
เอาไหม
เอาไหมพี่เปถามจะเหลือเหรอทิ้งไว้ทำไมเดี๋ยวเขาว่าเราบ้า
เอาไหม
อย่างนี้ใครจะไม่เก็บนี่ดูยอดดิ
เก็บให้ถึงสวิตเลยไหม <laughs> อย่าให้นะ เก็บทีนึงโอ้ยมัน โอ้ย
งามงามงาม ดูดิยอดยาวยาว
คุณ เก็บไหม
ใครไม่เก็บก็บ้าแล้วนี่
เอาให้ถึงสวิตเลย
<laughs> ยาวสุดแขนเลยเอ้า
ล้าวลงมา ไม่ใช่ของต่ำนะคะเนี่ย
ของสูง
ที่สูงก็มี อืม
มันขึ้นไปจนสุดแล้วนะละดึงมันลงมาจ้ะ
อยู่ไหนอีกโอ้ยคุณ
โอ้โหดูลูกปาล์ม
ขึ้นเยอะจัง
ตำลึงมันก็ชอบนะชอบชอบของสูง
อืมอืม อืม อุ้ย
ยิ่งสูงยิ่งงามเห็นไหมอู้แบบจ้ะ ในถุงก็ได้ไปแล้วนะเนี่ยได้หม้อเบลอแล้วเนี่ย นี่ ตำลุงตำลุง ตำยายไม่มีนะมีแต่ตำลุง เห็ดไม่หาละ
เล่นของสูงซะแล้ว
วิตามินดีบำรุงสายตา
ไม่ใช่ข้างรั้วนะ บนยอดเลยอืม
นี่งามงาม เป็นไงล่ะ
ยาวพอไหม จะเอายาวกว่านี้อีก
<laughs> นี่ดูดูความยาวดู ดูความยาว
ยาวกว่านี้ก็ได้อีกนะ
อ่อนโดะเลยนะ ก่อนนะคะถ้าเจอผักบุ้งนี่เก็บผักบุ้งแน่ มาทีนึงเอาให้คุ้มนะ บรรยากาศดี น่าเล่นน้ำ นู่นเขาตกปลากันเต็มเลย ปลาแหมอย่างเยอะเลย